ครับผม สวัสดีครับ โอรสซาวนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่ชอบแต่งเครื่องเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ และก็ช่างทุกๆท่านนะครับ ที่ทำเครื่องเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆที่ได้จัดเครื่องเสียงมอเตอร์ไซค์ผมไปนะครับ วิธีการติดตั้งดอกเสียงกลางและเสียงแหลมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลองติดตั้งกันเลยนะครับ ครับผม นี่ก็คือเสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วนะครับ ที่เพื่อนๆได้ไปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการสอดลงไปใต้โครงนะครับ แล้วกดชุดสีหนึ่งนิดนึงนะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ ครับผมให้ดอกเสียงกลางอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆเอา cable tie ที่ผมให้ไปนะครับ รัดสามท่อนนะครับ จุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ สำหรับการติดตั้งเสียงกลางก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการติดตั้งเสียงแหลม และ การใส่ขั้วไฟจากแบตเตอรี่มา power นะครับ ครับผมสำหรับเสียงแหลมนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ วางข้างหลังเลยนะครับ สอดเข้าไปข้างหลังแล้วก็ cable tie รัดนะครับ ส่วนเสียงกลางทางด้านฝั่งฝานะครับ ให้เพื่อนๆย้ายกล่องไฟนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้มาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ธรรมดาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ เพื่อที่จะสอดเสียงกลางขึ้นไปได้นะครับ ครับผม นี่คือการเดินสายนะครับ สายที่ผมให้ไปจะเป็นสายเส้นเดียวนะครับ เป็นสายเงินนะครับ ซึ่งจะดูค่อนข้างไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าสายเงินจะดีอย่างนะครับ ไม่ค่อยเป็นขี้เกลือนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดรวมสายนะครับ ลำโพงเสียงกลางนะครับ ซึ่งสายเส้น เส้นนี้ครับที่มือผมนะครับ นี่ครับที่ย้ายไว้ไงครับ นี่คือสายดอกเสียงกลางและเสียงแหลมที่อยู่ข้างหน้านะครับ ให้เพื่อนๆมารวมจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ ครับผมนี่คือการเดินสายนะครับ ครับผม สำหรับในแบตนะครับ เครื่องเสียงชุดใหม่ของผมนะครับ ผมได้ให้หางปลาแบบนี้ไปนะครับ ซึ่งจะเขียนบวกกับลบนะครับ อันนี้ลบนะครับ อันนี้บวกนะครับ สายบวกให้เพื่อนๆเอาเข้าขั้วแบตเตอรี่ฝั่งบวกนะครับ สายลบเอาเข้าฝั่งลบนะครับ แล้วส่วนด้านบนนี้นะครับ ปลั๊กตัวสั้นนะครับ ให้เพื่อนๆ ไปเสียบกับปลั๊กของ power amp นะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ส่วนอีกสายนึงปลั๊กนี้นะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆ เสียบ switching นะครับ เวลาที่เพื่อนๆจอดฟังนะครับ อยู่กับบ้านนะครับ ครับผม ครับนี่คือภาพโดยรวมนะครับ การวางดอกเสียงกลางนะครับ อันนี้เสียงแหลมนะครับ อันนี้แหลมฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้านะครับ ครับผมนี่ก็คือด้านหน้านะครับ เมื่อเพื่อนๆเดินสายมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆวางดอกลำโพงข้างบนนะครับ เจาะรูหนึ่งรูนะครับ ยึดด้วยเคเบิลไทนะครับ ส่วนฝั่งฝานะครับ ตรงนี้เราจะวางเสียงแหลมนะครับ เพราะเสียงกลางเราวางไม่ได้นะครับ จะติดแป้นของกล่องนะครับ ให้ฝั่งของฝาวางเสียงแหลมนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นการติดตั้งโดยรวมนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ติดตั้งสายแบตเตอรี่เรียบร้อย เสียงกลางเสียงแหลมเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถยกบล็อกที่เราทำสำเร็จแล้วมาใส่เหมือนเดิมได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อสายไฟแล้วก็สายเสียงกลางเข้ากับตัว power amp นะครับ ในขั้นตอนนี้ก็จะเสร็จสิ้นการวางเสียงกลางและการวางชุดบล็อกลงไปเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆต้องย้ายกล่องไฟตัวนี้ด้วยนะครับ ครับผมครับผมนี่ก็คือบล็อกชุดของผมนะครับ ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็ยกไปใส่ได้เลยนะครับ ครับผมสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบการแนะนำการติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ ระบบเสียงกลางกับเสียงแหลมสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ได้จัดชุดเครื่องเสียงของผมไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดินสายไปตามโครงนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการแนะนำการติดตั้งเสียงกลางและเสียงแหลมนะครับเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ